สวัสดีครับ 3 นาที BMAT ตอนที่ 11 นะครับ เป็นวิชาเคมี ข้อนี้เขาบอกว่าจงเขียนการจัดเรียงอิเล็กตรอน หรือที่เรียกว่า electronic structure นะครับของอนุภาค 2 ตัวนี้นะครับ คราวนี้เราจะต้องรู้ก่อนว่าการจัดเรียงอิเล็กตรอนเนี่ยมันเรียงยังไงนะครับ อาจารย์เขียนไว้ให้ดูละตรงเนี้ยนะครับ ตรงเนี้ยสมควรที่จะจำมันอย่างยิ่ง เพราะว่าถ้าจำได้เนี่ยนะ มันจะใช้ต่อได้อย่างง่ายนะครับ อิเล็กตรอนเนาะนะครับ มันจะเป็นระดับชั้นพลังงาน มันจะอยู่ชั้นที่1เนี่ยคืออยู่วงในสุดนะครับ ชั้นที่ 2 ก็จะอยู่วงถัดมา ชั้นที่ 3 ก็จะอยู่วงถัดมา คราวนี้ เรามันไม่ได้มีแค่ชั้น 1 2 3 ในชั้น1เนี่ยนะครับ มันมีชั้นเดียว แต่พอชั้น2เนี่ยมันมีชั้นย่อยแบ่งออกเป็น 2 ชั้นนะครับ เนี่ยเห็นไหมแบ่งออกเป็น 2 ชั้น พอไปชั้นที่3เนี่ยนะครับ ก็แบ่งออกย่อยอีก นะครับ แล้วก็ชั้นที่4เนี่ยนะครับ มันก็จะแบ่งย่อยออกไปอีก เพราะฉะนั้นยิ่งชั้นสูงขึ้นไปเนี่ยมันจะมีชั้นย่อยๆ นั้นเวลาเราเติมอิเล็กตรอนเข้าไปในอะตอมนะครับ มันจะเติมเนาะ ไม่ได้เติมตามชั้น หมายความว่าไม่ได้เติมชั้น 1 ให้เต็ม แล้วก็ไปต่อชั้น 2 แล้วก็ไปต่อชั้น3นะครับ แต่มันเติมตามลูกศรที่อาจารย์ลากอยู่ตรงนี้ นะครับ ตอนแรกมันเติมชั้นที่ 1 ก่อน 1s ก็คือ 1 ชั้นพิเศษ พอถัดมาเติม 2s แล้วก็เติม 2p นะครับ แล้วก็มาเติม 3s นะครับ แล้วก็มาเติม 3p เนี่ยไล่ลงมา แล้วก็มาเติม 4s แล้วสังเกตไหม แล้วมันค่อยนะ ถ้าต่อมามันค่อยมาเติม 3d นี่ไงที่เป็นข้อแตกต่างนะครับ มันไปเติมชั้น 4 ก่อน แล้วค่อยกลับมาเติมชั้น 3 นะครับ ถ้าเราทำลากลูกศรอย่างนี้ได้นะ เราเขียนแบบนี้ได้นะครับ เราจะไม่ผิด คราวนี้วิธีการจำชั้น S เนี่ยนะครับ มันจะรับได้อิเล็กตรอนได้อย่างมากแค่ 2 ตัว ชั้น P เนี่ยนะรับได้มากที่สุด 6 ตัว แล้วก็ชั้น D เนี่ยนะครับ รับได้มากที่สุด 10 ตัว เนาะนะครับ คราวนี้เรามาเติมกันนะครับ โจทย์ให้มาคือโซเดียมนะครับ โซเดียมเนี่ยมีโปรตอน 11 ตัว ถ้าเป็นโซเดียมที่เป็นธาตุอิเล็กตรอนก็จะ 11 ตัวด้วย แต่อันนี้นะครับมันเสียอิเล็กตรอนไปตัวหนึ่งใช่ไหมเป็นบวกเนี่ยคำว่าบวกคือเสียอิเล็กตรอน เพราะฉะนั้นนะครับมันมี 10 อิเล็กตรอน ดูอีกอันนึงก่อนออกซิเจนนะครับออกซิเจนเนาะเลขอะตอมคือ 8 ตามปกติจะมีอิเล็กตรอน 8 ตัวเท่ากับโปรตอน แต่มันรับอิเล็กตรอนมาอีก 2 ตัว เพราะฉะนั้น8บวก2ก็จะกลายเป็น 10 นะครับ แสดงว่าทั้ง2ธาตุนี้นะมีอิเล็กตรอนเท่ากัน การจัดเรียงอิเล็กตรอนก็จะเหมือนกัน นะครับ คราวนี้ทำยังไง เราก็เริ่มจากนี่เลยใช่ไหม 1s ก่อน แล้วก็เขียนเข้าไปนะครับ มี 1s 1s เน้นไปด้วยว่ามันมี 2 ตัว นี่แอบไปข้างบน ใช่ไหม เพราะว่าชั้น S เนี่ยมี 2 ตัวนะครับ ถัดมาถัดจาก 1s ก็เป็น 2s นะครับ 2s มีกี่ตัว 2s ก็รับไปอีก 2 ตัว ยังไม่ครบนะ เพิ่งผ่านไป 4 ตัวนะครับ ชั้นถัดมานี่ไง 1s 2s แล้วก็มาที่ 2p นะครับเพราะฉะนั้นชั้นถัดมาก็จะกลายเป็น 2p นะครับ 2p เนี่ยมันรับได้มากที่สุด 6 ตัว ตอนนี้เราใช้ไปแล้ว 4 ตัวนะครับแต่เรามี 10 ตัวนี่ไงเรามี 10 เราใช้ไปแล้ว 4 เราก็เหลือ6ตัวพอดีเพราะฉะนั้นมันก็จะอยู่ที่ 2p พอดีแล้วก็ไม่มีอีกแล้วเพราะว่าตรงนี้นะมันรวมกันได้ 10 ตัวแล้วนะครับ เพราะนั้นจะจบแล้วนะวิธีการเขียนก็เขียนแค่นี้ 1s 2s 2p นะครับแล้วก็อาจจะเขียนเลขไปข้างบน เนาะนะครับคราวนี้ตัวข้างล่างมันก็จะเหมือนกันเป๊ะๆเลยก็คือ 1s นะครับ 2s แล้วก็ 2p โดยที่เราก็เขียนกำกับว่า 1s มี 2 ตัว 2s มี 2 ตัวแล้วนี้ก็มี 6 ตัวนะครับ รวมกันได้ 10 ตัวพอดี นะครับอันนี้อาจารย์เอาตัวอย่างนี้มาให้ดูเพื่อให้เห็นว่าธาตุคนละธาตุเนี่ยนะครับธาตุจำนวนอิเล็กตรอนมันเท่ากันการจัดเรียงอิเล็กตรอนหรือว่า electronic structure เนี่ยนะครับก็จะเหมือนกัน เนาะจำตารางนี้ไว้ให้ดีนะครับโจทย์มายังไงเราทำได้หมดเลย นะครับ3นาทีกับ BMAT เดี๋ยวต่อคลิปหน้าครับขอบคุณครับ